สบายดีพี่น้อง มื้อนี้คำหล้าจะพาพี่น้องเดินผ่าสายฝนเนาะ พาพี่น้องเดินผ่าสายฝนไปเบิ่งน้ำท่วมนาเนาะพี่น้องเนาะ คำหล้าต้องได้ข้ามไปเบื้องนั้นพี่น้อง ย่างไปเบื้องนั้น แต่ว่าให้รถจักรนี้ไปก่อนเนาะ แล้วคำหล้าถึงจะ คำหล้าถึงจะข้ามทาง แม่น ฝนแบบฝนว่า ไปพี่น้อง คำหล้าสิพาพี่น้องย่างเลาะไปแคมทางเนาะ ใกล้ละ ใกล้สิฮอดบ่อนที่คำหล้าจะไปถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย รถมาพี่น้อง รถมา พี่น้อง นี่จะเป็น โอ้ ตื่น คำหล้าจะย่างมาเนือๆ พี้ใด ย่างมาเนือๆ พี้ละมาถ่ายให้เห็นว่าน้ำมันท่วม มันเป็นวงกว้างส่ำใดหั้นนะพี่น้อง เห็นบ่ อ้าเถอะ อันที่เห็นเขาอาจารย์พาละแม่นอยู่เขตบ้านคำหล้าพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่าทุ่งนาเขตนี้นี่ จมอยู่พื้นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เด้ บ่ฮู้ว่าภาพนี่แจ้งหรือบ่ เพราะว่าฟังเสียงหายใจเจ้าของผู้ถ่ายคลิป เพราะว่าคำหล้า บ่อนนี้ก็น้ำท่วมเลยพี่น้อง เขาเจ้าเลยบ่ได้เฮ็ดนาเลย เขาเจ้าถิ่มเลยเนาะ เพราะว่าท่วมตอนเขาเจ้าอันตกกาหั้นนะพี่น้อง เลยว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดนี่ก็หั้นสิได้กินอยู่ใด ก็หากบ่ท่วมเนาะ เด้พี่น้อง อันบ่อนเป็นทุ่งกว้างๆ พู้นแล้ว แถวกกพร้าวหลายๆ พู้นละแม่นบ่อนที่คำหล้าถ่ายมื้อเช้าเนาะพี่น้อง ถ่ายคลิปตอนเช้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไป วันนี้คำหล้าสิย่างกลับพี่น้องเนาะ ตั้งใจมาถ่ายคลิปให้พี่น้องมาเบิ่งโดยเฉพาะเด้อมื้อนี้ <laughs> เพราะฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย